สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคย กับหัวข้อ Random นะคะอ่าสำหรับ Random ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น เขานะคะฝากมาบอกว่าอะไรนะคะ คนคนนั้นที่เพื่อนๆคิดถึงหรือว่านึกถึงนะคะ การเข้ามาดู Random มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะเป็นของเพื่อนๆเองหรือเป็นของใครก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปซีเรียสจริงจังนะคะ ขอให้เข้ามารับชมแบบสนุกสนุกเนาะ ถ้าเกิดได้รับคำทำนายที่ดีนะคะ ก็ขอให้รับกลับไป แต่ถ้าเกิดได้สิ่งไหนที่มันไม่ตรงหรือว่าไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดซีเรียสใส่ใจนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ น้ำจะอ่านให้เป็นสองพลังงานนะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่เขาดีลกันอยู่แล้ว สองก็คือคนที่เหมือนกับไม่ได้ดีลกัน ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวจะใช้ Tarot ห้าใบเช่นเคยค่ะ ขอข้อความในสิ่งที่เขาต้องการจะบอกเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้หน่อย ใบแรกนะคะคือ The Fool ใบที่สอง King ไม้นะคะ ว้าว สิบถ้วย โอ้ Six of Wands นะคะ ไพ่แห่งชัยชนะ Victory ออกมา อุ้ย น้ำว่าได้หกใบเลย The Moon นะคะ ใบสุดท้ายก็คือ Two of Cups นะคะ เพื่อนๆ อือหือ พลังงานโรแมนติกอีกแล้ววันนี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเลยนะคะ น้ำขอพูดในกรณีของคนที่ ไม่ได้ดีลกันก่อนเลยเนาะ อ่ะ ถ้าไม่ได้ติดต่อกันแล้วหรือไม่ได้พูดคุยกันนะคะ เขาคนนี้อยากจะบอกว่า เขาคิดอยู่นะคะ แผนการที่จะกลับเข้ามา เพราะว่าคนคนนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนะ และการเข้ามาในครั้งนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าเขาจะต้อง ได้รับชัยชนะกลับไป เป็นการที่เหมือนกับคิดมาดีแล้วถึงกลับเข้ามานะคะ เหมือนคนคนนี้ได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักเพื่อนๆมากนะคะ ทุกค่ำคืนนะคะ น้ำมองว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆมากนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ แสดงออกมาก อาจจะคิดอยู่ในใจนะคะ ทุกๆค่ำคืนเลย อาจจะเคย อาจจะเป็นคนที่เคยเหมือนกับไม่ให้สถานะกัน หรือบางเคสบางท่านก็อาจจะเคยคบกันแล้ว แต่ว่าในเวลาเนี้ยค่ะ อาจจะมีความห่างกัน เขาคิดถึงเพื่อนๆทุกค่ำคืนนะคะ เป็นความรู้สึกที่อ่อนไหว แล้วก็ได้รู้ใจตัวเองนะคะ ว่าเขารักเพื่อนๆ เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีอะไรที่เหมือนเขามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มันเหมือนคนสองคนที่เหมือนกันนะคะ แต่ก็มีความแตกต่างกัน แต่เขาอะ วางแผนในการที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะ อืม และต้องได้รับชัยชนะกลับไปด้วย นี่คือสิ่งที่เขาคิด หรืออยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ อ่ะสำหรับคนที่ดีลกันอยู่แล้วเนาะ หรือมีความสัมพันธ์ที่อาจจะคบกันแล้ว คุยกันแล้ว หรือจริงจังกันแล้ว เขาอยากจะบอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ย ที่เขาอาจจะดูชิลๆไปบ้างในความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนกับ ไม่จริงจังอะไร แต่ความเป็นจริงนะคะ ส่วนลึกในใจเนี่ย โอ้โห เขามุ่งมั่น เขาจริงจังจริงใจมากๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมองไปในเรื่องของอนาคต อนาคตที่ต้องมีเพื่อนๆนะคะ อยู่เคียงข้าง สิบถ้วย ความสัมพันธ์ที่มีความสุข มีครอบครัวร่วมกัน บางเคสเนี่ยเขาอยากแต่งงานกับเพื่อนๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นคนที่เขาตามหาและเป็นคนที่ เป็นคนที่อาจจะเป็นคู่ของเขา อืม น้ำมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อ่อนไหว เซนซิทีฟด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความลึกซึ้ง ลึกซึ้ง แล้วก็อาจจะชอบฟังเพลงด้วยนะคะ อืม ทุกค่ำคืนเนี่ยเขามักจะคิดถึงเพื่อนๆ เขาอยากบอกให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน สุดท้ายแล้วเขากับเพื่อนๆจะได้อยู่ด้วยกัน ได้แต่งงานกัน อืม ถึงภายนอกจะดูแบบ ชิลๆนะคะ ไม่ได้คิดอะไร แต่ความจริงภายในเนี่ยมุ่งมั่นจริงจังนะคะ เป็นคนที่วางแผนไกลมากๆ คิงถือไม้เนี่ย มุ่งมั่นกับการงาน วางแผนอนาคตนะคะ และมีเพื่อนๆอยู่ในนั้นด้วย นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเนาะ อืม คนที่ไม่ได้ดีลกันนะคะ ก็นั่นแหละ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะเขายังรักเพื่อนๆอยู่ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นคู่ของเขา หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเชื่อมต่อกัน ทำให้เขาต้องรู้สึกคิดถึงเพื่อนๆนะคะ ทุกค่ำคืนเลย โอเค น้ำขอข้อความภาษาอังกฤษเนาะ เขาจะบอกอะไรอีกคะ ถ้าเกิดเขาสามารถพูดกับเพื่อนๆได้ อืม โอ้ เห็นไหม เขาบอกว่าเขาจริงจังกับเพื่อนๆมากนะคะ เขาอยากรู้ว่าเพื่อนๆโกรธเขาบ้างไหม โกรธเขาหรือเปล่า เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มันต้องอาศัยซึ่งความเชื่อใจ เขาอยากรู้จังเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขานะคะ อืม โอเค ต่อไปเป็นไพ่วงกลมนะคะ อืม น้ำเหยียบ เหยียบกล้องนิดนึง หืม หัวใจสั่งให้รักเธอนะคะ นึกถึงเพลงของแพรวคณิตกุลเลยเนาะ <laughs> อธิษฐานนะคะ มีเกณฑ์ว่าตัวเขาเนี่ยอธิษฐานถึงความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ อธิษฐานขอให้เพื่อนๆกับเขาได้เคียงคู่กันนะคะ อืม คนที่ไม่ได้ดีลกันก็ชัดเจนว่าเขายังรักอยู่นะคะ ชอบ อืม ชอบเพราะเธอดูแตกต่างนะคะ เพื่อนๆอาจจะแตกต่างจากคนที่เขาเคยเจอนะคะ เขาเลยชอบ อุ๊ย L O V E นะคะ เขาบอกว่าเขารักเพื่อนๆ มาข้อความสุดท้ายนะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้ดีลนะคะ เขาบอกว่าเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ <laughs> ใต้สำรับนะคะ ได้แต่คิดถึงเป็นเหมือนกันบ้างไหม โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ อ่า ข้อความนะคะ ที่เขาฝากมาบอกเนาะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ ส่วนเพลงในความสัมพันธ์เนี่ย น้ำจะแปะไว้ให้ใต้ลิงก์ของคลิปนี้นะคะ ก็ลองไปฟังดู อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นเนาะ มีเพลงไทยหนึ่งเพลง เพลงอังกฤษหนึ่งเพลงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักค่ะ บ๊ายบาย